เรื่องเกี่ยวกับกรณีเรื่องเลี่ยงภาษีหรือไม่ประการใด เมื่อคืนนี้ ตอนสรุปญัตติ หัวหน้าพรรคประชาชนก็สรุปประเด็นนี้ด้วย
ค่ะ
อาจจะได้เอาให้ครบถ้วนกระบวนความไปฟังดูก็แล้วกัน ประเด็นนี้คือการสรุปญัตติ และเข้าใจว่าน่าจะเป็นคีย์สำคัญที่สุดของการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้ใช่ไหม เท่าที่คนนอกมองเข้าไปเนี่ย
ผมขอกล่าวหาให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับความเสียหายครับว่าท่านจงใจ ทำธุรกรรมอำพราง วางแผนเพื่อหนีภาษีผมขอกล่าวหาครับให้ท่านนายกรัฐมนตรีเสียหายอีกครั้งฮะ ว่าท่านอิงแอบกับกลุ่มทุน เอาใจอำนาจเก่า ละเว้นการใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองในฐานะนายกรัฐมนตรีผมขอกล่าวหาท่านอีกหนึ่งครั้งครับที่ท่านสามารถใช้สิทธิพาดพิง ว่าท่านเป็นคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถ
ครับคุณ
ไม่มีความตั้งใจ
เดี๋ยวครับคุณณัฐพงศ์ครับ ก็ท่านก็สรุปได้ดีแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่ท่านจะพูดสรุปข้อกล่าวหา ก็กล่าวได้ท่านไม่ต้องบอกว่านี่เป็นข้อกล่าวหาเหมือนกับว่าท้าทายอยากจะให้ท่านนายกตอบก็ไม่ต้องท่านสรุปเลยครับเพราะว่าข้อที่ท่านสรุปหรือข้อกล่าวหาก็เป็นเรื่องที่พูดมาแล้วท่านพูดได้เลยครับผมไม่อยากให้มีการประท้วงท้าทายกันไปมาครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับประโยคสุดท้ายแล้วครับ ว่าท่านไม่มีความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาเลือกหยิบแต่ตัวเลขดีๆมาหลอกสังคมท่านหนีความเป็นจริงครับ3หนีนะตอนนี้วางแผนเพื่อหนีภาษีละเว้นและหนีหน้าที่ ทำตัวหนีความจริงครับ ด้วยเหตุและผลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้จึงทำให้ ผมไม่สามารถที่จะไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีให้ดำรงตำแหน่งได้อีกต่อไปครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
นี่เป็นยังไงกันบ้าง นี่คือบทสรุปญัตติเมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
ทีแรกเนี่ยเหมือนคุณเท้ง คงแบบติดอยู่ในใจนานๆนายกมาไง บอกผมอยากจะพาดพิงกล่าวหาท่านอีกสักครั้งหนึ่งให้ท่านมีโอกาสชี้แจงใช้สิทธิพาดพิง พูดไปพูดมาคือ จะ ในทำนองว่ามันถ้าเป็นปกติเนี่ยเหมือนกับอาดิฉันขอใช้สิทธิพาดพิง แต่ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยคุณณัฐพงษ์อาจจะใหม่ คือข้อบังคับที่ยึดถือกันมายาวนานก็คือ เขาจะอภิปรายกันให้จบเลย ฝ่ายกล่าวหาฝ่ายชี้แจง จบ แล้วก็จะมีผู้ที่สรุปญัตติอภิปราย ซึ่ง ปกติเนี่ย เขาจะไม่ใช้หัวหน้าพรรคนะ ในอดีตนะ แต่คราวนี้เนี่ยเป็นคุณเท้ง คุณณัฐพงษ์คงอยากจะให้นายกได้ชี้แจงอีกเหมือนที่ตอบมายังไม่สะใจหรือยังไม่ได้คำตอบอย่างที่ต้องการอยากจะคาดคั้น ก็เลยพยายามจะพูดบอกผมจะให้ท่านนายกใช้สิทธิพาดพิงตอบ ท่านวันนอร์ประธานสภาหลุดไปสักนิดหน่อย
ค่ะ
ท่านบอกถ้าเกิดใช้สิทธิพาดพิงก็แล้วแต่นะว่าท่านนายกจะใช้ไหม บรรดาสสพรรคเพื่อไทยขึ้นมากันใหญ่เลยคราวนี้ นับกันไม่ไหวเลย จุลภามวิวัฒน์และอีกหลายคน บอกไม่ได้ ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันเป็นญัตติพิเศษ หมายถึงว่า ผู้ที่จะอภิปรายสรุป คุณจะมีข้อหาใหม่ไม่ได้แล้ว
อืม
เขาจบไปแล้ว สรุปเท่านั้น สรุปเท่านั้น ถ้าจะมีข้อหาใหม่มันจะไม่จบ เพราะฉะนั้น การสรุปเนี่ยในอดีตก็คือถ้าเกิดผู้สรุปมีประเด็นเพิ่มขึ้นมาจะถูกประท้วงเลยให้มันจบไปแล้ว เพราะพออภิปรายสรุปจบเนี่ย ปิดการประชุม ขณะนั้นมีการเอาล่อเถิดกันพอสมควร ฝ้าของฝ่ายรัฐบาลก็พยายามจะบอกแน่แน่แน่กะจะเพิ่มประเด็นใช่ไหม
อืม
ขณะเดียวกันคุณณัฐวงศ์ก็บอกก็ให้นายกชี้แจงไง ฝั่งนั้นก็บอกไม่ พูดแค่สรุปญัตติ นายกจะไม่ชี้แจงแล้ว นี่ เอาล่อเอาเถิดกันพอสมควรเลยเมื่อวาน นึกออกใช่ไหม ในอดีตเนี่ยคนสรุปญัตติเนี่ย คือผู้นำฝ่ายค้านปกติหรือว่าหน้าพรรคใหญ่เนี่ยจะเปิด
ค่ะ
ซึ่งคราวนี้พรรคประชาชนให้คุณเท้งหัวหน้าพรรคผู้นำฝ่ายค้านทั้งเปิดและปิด
ค่ะ
ในอดีตเราจะเห็นเลย อย่างสมัยประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านเนี่ย คนที่ปิดอภิปรายได้ดีมากคืออภิสิทธิ์
อืม
เวชชาชีวะ จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ค่ะ
โอ้โห ถึงเวลาเนี่ยกรีดเลยแม้กระทั่งเรื่องที่พูดไปหมดแล้วเนี่ยเอาประมวลอะไรต่างๆสมัยเพื่อไทยเป็นแกนนำฝ่ายค้าน สุทินคลังแสง
คุณสุทินเป็นคนปิด
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สมัย ยุคก่อนถ้าเป็นพรรคเอกภาพเป็นฝ่ายค้าน ปิยณัฐวัชราภรณ์อย่างเงี้ย
อืม
คือจะเป็นพวกนัก นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้คุณเท้งพอมีไหม มันก็จะมีประโยคทองอ่ะ
ก็ ค่ะ
เมื่อวานน่าจะมีนะเกี่ยวกับเรื่อง20 ปีอ่ะ
แล้วก็มีเรื่องหนีด้วยที่บอก3หนีนั่นนะคะ
อันนี้พูดไปแล้วตะกี้
ค่ะ
ไอ้20 ปีอ่ะ ประโยคทองอ่ะ ของการปิดอภิปราย ของนายกอยู่ไหนเราจะมาเปิดคู่กันสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะ
ของนายกอยู่ไหน เสียงนายกใครไปไว้ไหน รอบสอง เดี๋ยวเอานายกก่อน นายกประเด็นเรื่อง ถูกกล่าวหาว่าถูกพ่อครอบงำนายกบอก ท่านเอง
ท่านก็ถูกครอบงำโดยคนที่ไม่ใช่พ่อ
ผู้ภาษาชาวบ้านก็คือท่านดิฉันถูกพ่อครอบงำ ท่านนั่นแหละถูกคนที่ไม่ใช่พ่อครอบงำแล้วก็บอกเลย ก็เห็นคนที่ถูกตัดสิทธิ์ต่างๆไปรณรงค์ต่างๆใช่ไหม หรือจะมีคนชื่อทักษิณคนเดียวเหรอที่ถูกตัดสิทธิ์ยกกำลังสอง อะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่คุณเท้งจะมาตอบ ลักษณะที่เป็นการสรุปว่า 20 ปี
20 ปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยสูญเสียไปทุกอย่างเพื่อเอาคุณทักษิณออกนอกประเทศไป
แล้ว20 ปีนี้
ประเทศไทยก็กำลังจะสูญเสียทุกอย่างไปอีกครั้งเพื่อเอาคุณทักษิณกลับมา
โอ้โห นี่ฟังเสียงนายกแล้วต่อด้วยหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน
ท่านผู้นำฝ่ายค้านนะคะก็ได้ย้ำในเรื่องของ ภาวะผู้นำนะคะแล้วก็ในเรื่องของการถูกครอบงำนะคะอยู่หลายครั้ง คนที่ย้ำ เรื่องเดิมๆอยู่หลายครั้ง ไม่แน่ใจว่านั่นคือสิ่งที่ตัวเองขาดหรือไม่ นะคะ จริงแล้วเนี่ยดิฉันก็ คิดว่า เราก็ ไม่ต้อง คิดแบบนั้นก็ได้นะคะที่จริงไม่ใช่แค่ดิฉันค่ะที่ถูกกล่าวหาเรื่องการถูกครอบงำ นะคะ ท่านเองก็ถูกกล่าวหาว่าถูกครอบงำเช่นกันแต่ว่าต่างกันค่ะตรงที่ ดิฉันถูกกล่าวหาว่าถูกครอบงำโดยคุณพ่อ นะคะของท่านถูกครอบงำโดยคนที่ไม่ใช่พ่อแล้วก็ดิฉันคิดเลยว่า ไม่อยากให้ใครพูดแบบนี้นะคะ ส่วนตัวของดิฉันเองดิฉัน จริงๆเคารพแล้วก็ให้เกียรติท่านผู้นำฝ่ายค้านนะคะแล้วก็ไม่เคยรู้สึก เช่นนั้นเลยมันก็ไม่ได้เคยออกมาจากปากดิฉันนะคะว่าจะสงสัยในภาวะผู้นำของท่านหรืออย่างไร นะคะจริงเราอายุใกล้ๆกันเราควรมีความเข้าใจแล้วก็จริงๆ ในเรื่องของ เส้นทางทางการเมืองก็มีความ คล้ายกันอยู่บ้างนะคะเราจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย เราก็เจอชะตากรรมนะคะและการถูกกระทำของพรรคการเมืองนะคะทำให้เรา มาถึงวันนี้นะคะเพราะว่าถ้าพรรคของดิฉันไม่ถูกกระทำทางการเมืองในวันนี้ เราอาจจะยังมีนายกที่ชื่อดร.ทักษิณก็ได้นะคะแล้วพรรคของท่านก็อาจจะยังมีหัวหน้าพรรคที่ชื่อธนาธรก็ได้ชะตากรรมมันมาถึงแบบนี้ชะตากรรมทางการเมืองนะคะมาเป็นแบบนี้ทั้งดิฉันและทั้งตัวท่านก็คงจะต้อง ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะคะแล้วก็ การที่จะด้อยค่า คนอื่นแบบนี้ดิฉันคิดว่าก็อย่าทำเลยค่ะ อีกอย่างนะคะการที่ ดิฉันเป็น ลูกของดร.ทักษิณนะคะก็แน่นอนล่ะค่ะถูกวิจารณ์ถูกปรามาสมาตั้งแต่ยังเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่แล้วนะคะแล้วก็จนถึงวันนี้ที่ดิฉันเป็นนายกชื่อ คนที่ถูกเมนชั่นรองจากดิฉันก็คงจะเป็นท่านนะคะท่านคุณพ่อเนี่ยค่ะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะแต่ว่าดิฉันเองก็คิดเลยว่า มันก็คงไม่ใช่เรื่องเสียหายเช่นกันนะคะที่ดิฉันจะรับฟัง หรือว่านำข้อแนะนำของดร.ทักษิณนะคะมาใช้หรือมาพิจารณาเพราะว่าท่านก็เป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถแล้วก็ถูกยอมรับในวงกว้างทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ถ้าความคิดของท่านจะเป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติแล้วก็ประชาชนดิฉันมั่นใจว่านั่นก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะก็มีนักการเมืองอีกหลายๆท่านนะคะที่ โดนในเรื่องของการตัดสิทธิ์ จากการยุบพรรคจากตัดสิทธิ์ทางการเมือง มากน้อย ต่างกันนะคะก็ยังเห็นว่าทุกๆคนค่ะก็ยังเดินหน้าทำงานในเรื่องการเมืองอยู่ทำไมถึงเป็นเรื่องของท่านทักษิณเพียงคนเดียว ที่ เป็นประเด็นนะคะหรือว่าท่านทักษิณอาจจะโดนตัดสิทธิ์ยกกำลังสองก็ไม่แน่ใจนะคะ
ความขัดแย้งทางการเมืองที่ผ่านมา 20 ปีที่แล้วครับเพื่อนสมาชิกทุกคนในห้องนี้ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ เข้าใจความรู้สึกดีครับผมเข้าใจความรู้สึกท่านดีครับแต่ท่านเหมือนพยายามมาเล่าว่าตัวท่านเองเป็นผู้ถูกกระทำทุกคนในประเทศนี้เป็นผู้ถูกกระทำจากความขัดแย้งทางการเมืองที่ผ่านมาครับท่านประธาน ไม่ใช่ตัวท่านนายกคนเดียวในฐานะบุตรสาวของคุณทักษิณชินวัตรแล้วถ้าท่านจะใช้ความเป็นบุตรสาวนะครับ ตั้งคำถามถึงบุตรสาว ของคนเสื้อแดง ที่ร่วมต่อสู้กับคุณทักษิณชินวัตรมาดูสิครับถามเขาว่าจุดยืนทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ ครอบครัวของคนเสื้อแดงที่เขาต้องสูญเสียไป ลูกสาวของเขารู้สึกยังไงเนี่ยถ้าเราจะเอาเรื่อง 20 ปีที่แล้วมาเล่าย้อนนะฮะไม่เดินไปข้างหน้าเล่าในอดีตแน่นอนเราต้องศึกษาประวัติศาสตร์ครับรู้ที่มาที่ไป ก็จะวกเวียนวนๆซ้ำซากอยู่แบบนี้แหละครับท่านประธานสำหรับผมเองความขัดแย้งทางการเมืองที่ผ่านมา 20 ปีครับ หากจะให้ผมพูดโดยสรุปแค่2ประโยคนะฮะ20 ปีที่แล้วประเทศไทยสูญเสียไปทุกอย่าง เพื่อเอาคุณทักษิณชินวัตรออกนอกประเทศจะเกิดขึ้นจากใครทุกท่านคิดเองครับ ใครเป็นคนต้องพาคุณทักษิณออกไปแต่เรายอมแลกทุกอย่างในประเทศนี้ 20 ปีผ่านมาครับ ประเทศไทยกำลังจะสูญเสียทุกอย่างไปอีกครั้ง เพื่อเอาทักษิณชินวัตรกลับมาในประเทศนี้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมพยายามสื่อสารว่าดีลแลกประเทศมันคืออะไร แล้ววันนี้มันกลายเป็นครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีหลายท่านที่นั่งอยู่เบื้องหน้าผมเพื่อนสมาชิกที่นั่งอยู่ฝั่งนั้นนะฮะ ที่ผมกำลังกล่าวหาไม่ได้กล่าวหาหรอกครับผมคิดว่าเป็นข้อเท็จจริง ว่าท่านไปร่วมขบวนการกับพวกเขาแล้วแล้วมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เนี่ยแหละครับอภิปราย บนพื้นฐานข้อเท็จจริง
อ่ะอีกสักบัตรหนึ่งไหม อีกสักบัตรหนึ่งก่อนโหวต เรื่องดีลแลกประเทศนายกก็ชี้แจงใช่ไหม การเมืองมันก็คือดีลทั้งนั้นแหละ แล้วก็ฟาดกลับไปที่พรรคฝ่ายค้านใช่ไหม อ้าวไหน
ถ้าคำว่า ดีลนะคะหมายถึงการ เจรจาหาข้อสรุปร่วมกันนะคะการเมืองทุกที่ในโลกใบนี้ก็ต้องมีการดีลกันทั้งนั้นแหละค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะพรรคของเรา ก็ดีลกับพรรคของท่านพรรคของท่านก็มาดีลกับพรรคของเรานะคะเรายกมือโหวตให้แคนดิเดตของท่านนะคะแคนดิเดตนายกของท่านนะคะด้วยความที่เราก็เชื่อนะคะว่าท่านสามารถรวมเสียงสวสำเร็จแล้วนะคะเราก็ดีลกันแบบนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในระดับ2คนระดับทุกๆคนในพรรคเราก็ดีลกันแบบนั้นว่าท่านรวมเสียงสวสำเร็จท่านก็ยืนยันดีลกับเราแบบนั้นเราก็ดีลด้วยนะคะแต่ว่าที่ผ่านมานะคะ เราก็รักษาคำพูดของเรามาเสมอ นะคะแล้วก็ ท่านก็ดีลกับเรามาเสมอเช่นกันนะคะเราก็ทำตามดีลทุกอย่าง เมื่อปี62พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่พอโหวตเลือกนายกท่านก็มาดีลให้เรานะคะยกมือให้แคนดิเดตของพรรคท่านซึ่งมาเป็นอันดับ3นะคะเราก็ทำตามดีลให้ท่านทุกอย่างนะคะการเลือกตั้งปี66ท่านเป็นพรรคอันดับหนึ่งมาดีลกับเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเราก็ตอบตกลงแล้วก็ยกมือให้ท่านอีกครั้งนะคะครั้งแรกไม่ผ่านนะคะอย่างที่ท่านตกลงไว้ เราก็ยกมือให้ท่านอีกเป็นครั้งที่2ตามที่ท่านมาดีลกับเราไว้นะคะ แล้วก็ยกมือให้แคนดิเดตของพรรคท่านมาตลอดนะคะแต่ว่าเท่าที่จำได้นะคะท่านยังไม่เคยยกมือให้แคนดิเดตของพรรคเราเลยนะคะ แล้วก็เมื่อท่านตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จค่ะเราก็เดินหน้าตั้งรัฐบาลต่อไปนะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของระบบรัฐสภา นะคะก็เกิดขึ้นกับพรรคเรา มาแล้วนะคะก็เกิดขึ้นกับพรรคท่านเช่นกันนะคะเราก็รู้ดีว่าการ ตั้งรัฐบาลในครั้งนี้จะต้องพบกับความยากลำบากพบกับการ ต้องอธิบายให้ประชาชนฟังนะคะแต่ว่าถ้า เรามีความตั้งใจอย่างมากที่จะผลักดันนโยบาย สู่ประชาชนจริงๆเราทราบอยู่แล้วตัวเลขก็บอกศักยภาพของประเทศไทยช้าโตช้ามาเป็น10 ปี นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่วันนั้น เราจะมีนโยบายที่ออกไปถึงมือประชาชนแบบวันนี้หรอคะ การที่ท่านพูดถึงเรื่อง นโยบายไม่ตรงปกอะไรต่างๆแต่ชาวบ้านได้รับเงิน 10,000 บาทถามประชาชนแล้วหรือยังว่ามีความสุขกับสิ่งนั้นหรือไม่การกระตุ้นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นถูกกระตุ้นแล้วถ้ายังไม่กระตุ้นเลยมันจะกระเตื้องแบบวันนี้หรือไม่ถ้าไม่เริ่มนับหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นวันนี้ก็ยังจะติดลบอยู่ถ้าเราไม่เริ่ม จากลบมาเป็นศูนย์และศูนย์ไปเป็นบวก เมื่อไหร่ประเทศไทยจะเคลื่อนไปข้างหน้าล่ะคะเพราะฉะนั้นเพื่อไทยหรือรัฐบาลนี้ก็แบกไว้ค่ะในเรื่องการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจว่าเราได้ทำนโยบายต่างๆแล้วก็ได้เดินสายคุยต่างประเทศนำเงินเข้าประเทศ แล้วนะคะทำให้การลงทุนของประเทศไทยสูงสุดในรอบ10 ปี แล้วนะคะทั้งที่เราเป็นรัฐบาลยังไม่ถึง1 ปี แค่6 เดือนเท่านั้นดิฉันเชื่อว่านะคะ ใน ทุกๆที่นะคะไม่มีใคร อยากที่จะถูกเป็นผู้กล่าวหาหรอกค่ะ ในวันนี้นะคะเพื่อความชัดเจนแล้วก็สร้างแนวการเมืองแบบใหม่ท่านก็ควรจะประกาศให้ชัดไปเลยค่ะว่าสมัยหน้าท่านจะร่วมหรือไม่ร่วมกับใครพูดให้ชัดตั้งแต่วันนี้ประชาชนก็จะได้เกิดความสบายใจค่ะขอบคุณค่ะ
เรื่องคำว่าดีล
นโยบายต่างๆแล้วก็
ที่ท่านบอกว่าเป็นเรื่องปกติในโลกการเมืองต้องดีลผมเข้าใจครับเป็นเรื่องปกติครับ ดีลอย่างไรให้โปร่งใสดีลอย่างไรให้ประชาชนได้ประโยชน์ครับ นั่นคือที่มาของสาระสำคัญ ที่วันนี้หลายๆเรื่องที่พวกเราอภิปรายกัน2 วันครับ ที่พวกเราตั้งข้อสงสัย เลยต้องกล่าวหา ว่าตกลงแล้วเหตุและผลในการตัดสินใจในการทำนโยบายแต่ละด้านเหตุและผลในการตัดสินใจที่ท่านต้องโกหก ประชาชน ที่ท่านได้เคยสัญญาไว้ มันคืออะไรลองอธิบายให้พวกเราเข้าใจฮะ เราจะได้เข้าใจการเมืองโลกความเป็นจริงมากขึ้น แต่ท่านไม่มีเลยฮะ ไม่เคยเอาเหตุผลจริงๆมาคุยกันฮะเพราะท่านพูดไม่ได้ พูดไปแล้วมันไม่มีใครที่จะมีวันเข้าใจหรอกครับ ท่านพูดไม่ได้เพราะอะไรเพราะดีลนั้นมันไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้มันพูดไม่ได้เพราะดีลนั้นมันเกิดกับตกอยู่กับคนที่ได้รับผลประโยชน์ไม่กี่กลุ่ม สรุปสั้นๆง่ายๆเท่านี้ครับ ถ้าดีลที่มันเกิดขึ้นมันเกิดประโยชน์กับประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศโอ้โหออกมาพูดนักการเมืองหล่อจะตายครับทำไมไม่พูด แต่มันไม่ใช่ไงครับ คือสิ่งที่ผมมาตั้งคำถามนี่ไงครับ
อ่านอะไรเลย
นี่ท่านผู้ชม ถ้าจะประเมินกัน คุณณัฐพงศ์อภิปรายสรุปญัตติ ได้ดีกว่าตอนที่เปิดญัตติ
เปิด ค่ะ
ในวันแรก อย่างที่บอกไปเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงเหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกันถูกไหม
ค่ะ
ลักษณะก็คือแปลว่าดูรายการเรานะเนี่ยเผลอๆไอ้ประเด็นที่เคยตั้งคำถามเรื่องอะไรนะ พรรคประชาชนช่วยประกาศให้ชัดเลยนะ เลือกตั้งครั้งต่อไปจะจับไม่จับกับใคร อาจจะมีอีกไหมมีลุงไม่มีเรา ประกาศไปเลยไหมจะไม่จับกับภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นายกใช่ไหม
ค่ะนายกบอกประชาชนจะได้สบายใจ
ประชาชนจะได้สบายใจ
ค่ะ
นี่สวนกันแบบนี้เลย